โอเค นะ เดี๋ยวดูก่อน โอเคนะฮะ เรามาดูกันเลย มีคนถูกใจไปแล้วครับหนึ่ง ไม่ถูกใจไปทำไม โอ้ถูกใจแล้วครับขอบคุณครับ ดูดิ ครับผม โอเค งั้นไปกันเลยฮะ โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมผี ผีแบบไหน ก็ไปดูต่อเลยครับว่าผีแบบไหน นะ เล่นแบบคนเดียวเลยนะ เล่นแบบคนเดียว วันนี้อยู่กับรายการคนอวดผีนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Slendy Tube นะครับ โอเคนะ โอเค เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งเอาเดย์ดีกว่า เพราะถ้ามีใครมาดูก็ดีนะ โหลดก่อนโหลดก่อน โหลดก่อน เก็บคัสตาร์ดให้ได้ถึง10ชิ้น โอเคครับ เดี๋ยวหาก่อน ไม่รู้ว่า จะมีผีตุ๋ยตู่หรือเปล่า อะไรนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วคัสตาร์ดคัสตาร์ดเห็นแล้ว คัสตาร์ด9คัสตาร์ด9เก็บได้ไหมดูสิ มีไหมเนี่ยคัสตาร์ดเนี่ย โอเคนะ เดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวแม่งก็เจออะไรดีๆ กูเชื่อเลย <laughs> โอเค วันนี้กูจะเล่นผี เย้น่ากลัวชิบหายเลย สัตว์เอ้ย ทีนี้แม่งบอกเลย stream ได้นะ วันนี้ผมจะมาล่าท้าผี เฮ้ย อย่าติดดิ อย่าติด วันนี้ผมก็จะมาล่าท้าผีกันนะครับ ซึ่งเราจะมาพิสูจน์ อุ้ย เชี่ย อุ้ย อุ้ย เชี่ย ตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย นี่ครับ คือไม่รู้ว่า จะมีครั้งนี้หลอนหรือเปล่า อะไรเนี่ย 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 กูงง กูงง มีคนดูไหมเนี่ย ไม่ต้องมีคนดูดิ เฮ้ยมีคนดู เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ ไม่ชอบเลย ผมเล่นเกมผีนะเนี่ย ไม่เล่นเกมอะไรเลยนะ เล่นคนเดียวด้วย ไม่ โอเคนะ คืออ่านแชทก่อน What โอเคนะ ซึ่งเราต้องหาแพนเค้กให้เจอ 9 ชิ้น ไม่งั้นก็จะไม่เจออะไรทั้งสิ้น โอเคเนาะ หาแพนเค้ก หาแพนเค้ก แพนเค้กอยู่ไหนวะ แพนเค้กอยู่ไหน กูนี่อยากรู้เลย เล่นเกมผี ไม่มีใครดูเลยเหรอ กิจกรรมยังไม่เริ่มนี่ มีใครดูไหมเนี่ย รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ไอ้ด่านนี้กูเกลียดที่สุดแล้ว โอเคนะ นี่เล่นคนเดียวนะ ภูเขาอะไรวะ กูยังหาแพนเค้กไม่เจอเลย แล้วผมหายังไง รู้สึกว่าคลิปนี้ไม่มีคนดูเลยนะ คนดูน้อยมาก เกมผีเนี่ย เอาตรงๆเลยนะ มันไม่มี เห็นแล้วแพนเค้ก แพนเค้กกัน เฮ้ย เห็นแล้ว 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 เฮ้ย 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 อันนี้ สวัสดีครับ ผมเล่นเกมผีอยู่ครับ ถ้าใครมาดูก็สงสัย อาจารย์นี่นะ เกมผีครับ เกมผี ใครให้ผมเล่นผีก็เชิญเลย ตามสบายนะครับ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเหี้ย ตกใจหมด เฮ้ย โอเคนะ เฮ้ย ดูเกมผีอยู่เนี่ย ดูเกมผีอยู่ไหมเนี่ย เก็บคัสตาร์ดได้8 9 อันแล้วนะ ทำหนึ่งนะ คนถูกใจ2คนครับ ดีดีดี แอปนี้มันกำลังพัฒนาอยู่นะครับ จึงให้รอหน่อย ไม่ โอเคนะฮะ เฮ้ย ไม่หาแพนเค้กไม่เจอเลยวะ ชาติ โอ้โห กูนี่ยิ่งหาแพนเค้กอยู่เนี่ย หาไม่เจอ ไม่เจอเลย หาแม่งยากชิบหาย กูได้เหี้ย กูกลัวชิบหายเลย ไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่อยากเล่น กูไม่อยากเล่น เลย ทำไมถึงต้องมาเล่นวะ ไอ้สัตว์ โอ้ยอะไรเนี่ย กูกลัว มึงอย่าตามตุยตูดกูเลยไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย อย่าตามตูด ตุยตูดนะไอ้ มึงอย่าตามมาไอ้เหี้ย กูกลัว กูกลัว กูกลัวใครมาตุยตูดเนี่ยไอ้ เออ นั่นแหละนะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแพนเค้กเปล่า แพนเค้กอยู่ตรงนั้นอะ เห็นไหม รู้สึกว่าไม่เห็นนะ แพนเค้กแม่ง อุ้ย อุ้ย เหี้ย อุ้ย เหี้ย อุ้ย โอ้ ขนลุกเลย ขนลุกเชี่ยๆ อุ้ย ขนลุก ขนลุก โอ้ย ขนลุกอีก อย่าหลอกหลอนกูนะ กูกลัวแล้ว <laughs> กูกลัวแล้ว กูกลัวแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้รู้สึกว่า อุ้ย ขนลุกอีก อุ้ย อุ้ย หนีแล้ว กูหนีแล้ว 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 กูขนลุก ช่วยกู ช่วยกู เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตามมาใช่ไหม อุ้ย เชี่ย อุ้ย อุ้ย ขนลุก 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 อุ้ย ขนลุก ขนลุกชิบหาย ขนลุก ขนลุกสัสๆ อุ้ย ขนลุก ขนลุก ตามมา ตามมาอีกไหม ไม่มีใครตามมาใช่ไหม สงสัยแม่งมีกี่ตัววะ เดี๋ยวซิกแซก ซิกแซก ถอยหลัง ถอยหลัง เจอไหม อุ้ย เชี่ย อุ้ย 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 เหี้ย กลัว กูกลัว กูกลัว เหี้ย กูกลัว ไอ้สัส อย่าหลอกกดกู อุ้ย เชี่ย อุ้ย เชี่ย อุ้ย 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 เหี้ย กูกลัว กูกลัว ไอ้สัสเอ้ย กลัว กูกลัว อย่า อุ้ย อะไร อะไรวะ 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 กูกลัว กูกลัว โอ้ย เหี้ย อะไรเนี่ย อะไร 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 อุ้ย เหี้ย อุ้ย อุ้ย อย่า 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 กูกลัว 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 โอ้ย กลัว เชี่ยกลัวกลัวชิบหายเลย บ้า อุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยอุ้ย กลัว นะ โอ้ ลุกเลย ลุก มา คนเดียว ไป ออก กูไม่ขออภัยด้วยนะครับ เอออย่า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  ให้ครบ8ถ้าเก็บไม่ครบนี่จบ ไม่รู้ตัว บูชาครบไหมเนี่ย ยังมีใคร
มึงอย่ามาหลอกหลอนกู อุ้ยเชี่ยอุ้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 ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เหี้ยอุ้ยเหี้ย
ตกใจหมดตกใจหมดดูว่าผีอะไรวะ
อุ้ยเหี้ย
สำหรับวันนี้นะ เรามาดูกันเลย เดี๋ยวขอไปตรวจสอบดูก่อนนะครับ